วิธีการใช้นะครับ เครื่องใหม่ครับ คนปลูกเพิ่นกำลังปลูกเทื่อแรกคือกันนะครับ ก็เลยสาธิตทุกขั้นตอน
เวลาใส่ เฮาก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนี่
เทลงไปเลยครับ
เทเลย
เลือกจาน 3 หุนครึ่งครับ ก็
ประมาณนี้นะครับ แต่ละรอบ
แล้วก็ปิดฝา
ปิดฝาตัวนี้เข้าไปปั๊บ ก่อนเฮาสิหยอดปั๊บ เฮาเอาตัวนี้ค้ำไว้ เฮาไล่เม็ดก่อน ให้มันลง กะซั้นแถวแรกมันสิว่างไกลครับ ต้องไล่เม็ดก่อน
วิธีการก็คือนี่แหละครับ ไล่หมุนไปเรื่อยจนให้ในมันออกทุกปาก
เห็นบ่ ในเริ่มลงเลยครับ ในมันเริ่มแล่นลงแล้ว พอในลงปั๊บ ให้มันลงทุกหูก่อน